อันธมยังพุทธัสสะภะคะวันโต บุพพานกนมกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัพพังชีตังเม พลเดชะจอมไตร โนมธรรมกายใส สถิตใน นฤพานอสงไขย หลายล้านโกฏ เรื่องสิโชตนาการ เชื่อมกายพุทธญาณกลั่นแกะโรคพ้นโทนตรม กายธรรมงดงามนักวรลักษณ์สโนดม สลพางสง่าสม มหาบุรุษ ทั้งกายา เกศบัวตุ้มใสเด่น กายดังเช่นเพชรโสมภาม รื่นแจ้งทั้งโลกาสถิตอยู่ ทุกภูมิคนกลางกายณฐานเจ็ด ทางสำเร็จ อริยผล หยุดใจ ในบัดดลกลางกมล ละไมละมุน กายธรรมผุดเป็นสาย แผ่ขยายพระพุทธคุณ ผู้แห่งทะเลบุญอยากจะหา ได้เปรียบปาน กายธรรมเป็นธรรมขันธ์มีแปรผัน นิรันดร์กาล เป็นอัตตาแหล่งสรานที่ระลึกและพึงพา รวม 84,000 ธรรมขันธ์อภิญญา จารณะ รบิชา ปฏิสัม พิทายานสมบัติพระจักรพรรดิไม่ถ้วนรัฐ มหาศาลมณีทิพย์ ท่วมพิมานแดนตรานพ้องเทวา เมื่อเทียบ ธรรมรส สุขทั้งหมด สามโลกา ดังธุลีในนะคาบ่อปานเทียบ พระธรรมกาย ด้วยเดชะสรรเสริญ ทูลเจริญมิเสื่อมคลาย ขอพรพระธรรมกายแผ่ขยายกลางใจชน รู้แจ้งวิชาเลิศ ให้ประเสริฐด้วยมรรคผล เทียมธรรมทั่วแดนโดนตามป้องปก ดังแก้วตาโลกิยะ อริยทรัพย์อนานับ ทุกชีวา ติดกลางดวงธรรมาประสบสุขทุกกันการ เปี่ยมด้วย บุญญาฤทธิ์กรันพิชิตพยามารเป็นสมุป เทศประหาร บรรลุถึงที่สุดธรรม